เพื่อนๆผักหวานที่เราเก็บมาวันนี้เป็นไงน่ากินหรือเปล่า เป็นจังไดจ้าผักหวาน งามบองามบอ มื้อนี้ก็เก็บผักหวานมาเรียบร้อย
เพื่อนๆเฮาก็มา เด็ดยอดผักคะเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปแกงไอ้ใส่ผักหวานไหมจ้ะ เราก็เลยจะมาเด็ดยอดผักขะค่ะเพื่อนๆ จ้านี่แหละผักขาจ้าเฮาสิแกงใส่ผักหวานจ้า
สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุกูสุกคนเนาะมื้อนี้เจ๊ตังก็ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด แกงผักหวานค่ะเพื่อนๆ แกงตามใจชอบเฮานี่แหละเนาะนี่เด้อค่ะผักหวาน นี่ อันนี้ก็เป็นผักหวานที่เฮาเก็บเมื่อเช้านี่แหละค่ะ แล้วก็ผักขะค่ะผักขะเก็บเมื่อเช้านี้ แล้วก็อันนี้ก็ ผักอีตูค่ะ แล้วก็จะมีพริกแห้ง มีหอมแดง มีกระเทียม มีข้าวเบื่อแล้วค่ะ อันนี้สิแกงใส่ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแห้ง มื้อนี้คืออยากปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะแกงตามนี่แหละค่ะ มีไอ เครื่องปรุงแค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขาวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตัดก่อนนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน มักเผ็ดกินเผ็ดค่ะ มักบ่เผ็ด นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นตะไคร้นะที่เราเอามาจากสวนค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาซอยตะไคร้ใส่ก่อน ตะไคร้ที่เราปลูกไว้ค่ะ เอากับซีซอยตะไคร้ใส่ก่อน เราซอยใส่เขียงก็ได้แต่ซอยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคหกไปละอันนึง นี่เราก็ทำการตำค่ะเพื่อนๆ ตำให้แหลกๆ ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ กินมนๆสดน้ำก็สิแซ่บ กลมกล่อมพอดี อันนี้ก็สูตรไผก็สูตรไผละค่ะ สูตรไผก็สูตรไผละเนาะ มักจังใดก็เฮ็ดกินคือเก่า มักเผ็ดกินเผ็ด มักกินสองหน่วยก็ตำสองหน่วย นะคะเนาะ เสียงถ้วยเนาะ มันกระทบกันเนาะเพื่อนๆใครเนี่ยป่ะนี่ พอเราว่าเสียงหยังดังอยู่ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เมื่อคืนนี่ว่ากินไอ้ปลาเผาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยสูตรที่เฮ็ดไปในคลิปวิดีโอนั่นแหละจ้ะ มันแซ่บอีหลีเด้ เพื่อนๆลองไปเฮ็ดตามเด้อค่ะตามสูตรที่จดไว้นะ ไผมักสูตรใดก็ถอยหน้าถอยหลังได้ไผบ่มักหวานก็ถอย อันนี้เป็นสูตรที่เฮ็ดมาล่ะแบบว่าลูกค้าชอบ กินนะจริงๆอะอยากทำกับข้าวขายแต่ว่า เนื่องด้วยที่ว่าเราทำอะไรนะ เราทำเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่มีเวลา มื้อนี้ลูกค้าก็โทรมาถามอยู่ พี่ตังขายข้าวหรือยัง โอ้ บ่ทันได้ขายค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เฮาตำให้แหลกๆเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ขอโทษเด้ออาจจะเว้าหลายเรื่อง จักหลายหยังดอกเพราะว่า มีความสุขค่ะ เว้าไปตามสัพเพเหระเนาะ บ่ถือสากันเนาะ ให้เว้าแหน่ คนเฮามีโอกาสก็ให้เว้าซะก่อน เปิดโอกาส ใส่ก่อนจ้ะ น้ำยานางใส่ก่อน ตำข้าวเบือใส่บักพริกจ้ะ เฮ็ดแซ่บๆขาดบ่ได้เด้นี่ คือข้าวเบือนี่แหละ เฮาก็ตำให้มันแหลกๆ ตำให้มุ่นๆ ในขณะที่เฮาตั้งไฟอยู่เนาะ ตอนนี้เราก็ตั้งไฟอยู่เนาะ แล้วก็ตำข้าวเบือก่อนค่ะเพื่อนๆ บ่ใส่หมดก็ได้ดอกนี่ เพราะว่ามันหลาย เดี๋ยวสิแบ่งไว้ ที่เหลือเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เราก็ใช้ครั้งต่อไป จริงๆอ่ะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดใช้ได้3ครั้งนะเนี่ย แต่เฮาอาจจะใช้ได้2ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้มันได้แค่2ครั้งค่ะ อันนี้ก็ข้าวม่าข้าวเหนียวนั่นแหละเนาะค่ะ แบบว่าคนไทยเพิ่นอาจสิบ่ฮู้จักก็เลย อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหมาข้าวเหนียวนั่นแหละ หมาข้าวเหนียวเราเนาะ มาให้มันนุ่มๆ แล้วเราก็มาตำ เป็นเมนูที่เราอยากกินเหมือนกันนะ อาหารบ้านเฮาก็สบายๆเนาะค่ะ บ่ได้ซื้อหยังดอกมื้อนี้ซื้อไอ้ปลาหมึก ซื้อแต่ปลาหมึกกับเห็ดค่ะ ที่ซื้อเพิ่มเติมนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเนาะ ใส่เกลือเสร็จแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาใส่อันนี้นะคะ ตะไคร้ค่ะ ไข่ดับคาวเนาะ ใส่ตะไคร้เสร็จแล้วนี่ มื้อนี้เฮาก็สิใส่ปลาหมึกเนาะค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกแห้ง กินแบบง่ายๆ กินแบบบ่ต้องไปซื้อหยังหลาย เนี่ยปลาหมึกแห้งไหมคะ อย่ามันเค็มพี่น้องเดี๋ยวขอเอาไปล้างก่อนแป๊บนึง ใครไม่กินเรากินเอง ข้อยอยากเนาะข้อยก็เฮ็ดกินแบบนี้แหละ บางเทื่อข้อยบ่ได้ไปตลาดเนาะเงินก็อยู่ไกลจากอำเภออยู่จ้ะ บ่ไกลบ่ไกลแต่บางเทื่อมันบ่มีเวลาแหมค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องมีปลาหมึกปลาหมึกก็บ่ใส่หลายได้อเพื่อนๆเฮาเน้นผัก แค่นี้ไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าไม่ชอบกินเยอะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายเนาะ นี่ น้ำเดือดยัง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ กล้องขึ้นนิดนึงเนาะ เพื่อนๆมองเห็นนะคะ โอเค โอเคค่ะ โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ ใส่พริกค่ะเพื่อนๆ ใส่พริก เราไม่ใส่เยอะมากวันนี้ใส่แค่นี้พอ ใส่เครื่องปรุงเราไปก่อน น้ำเดือดแล้วนะ เราก็มี ผงนัวค่ะ ใส่ผงนัวเข้าไป1ช้อนชา แล้วก็จะใส่น้ำปลา แค่นี้ค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลา เสร็จแล้วเราก็สิขาดบ่ได้ค่ะเพื่อนๆผ่อนแก๊สก่อน ขาดไม่ได้นี่ปลาร้าเอาใส่ขวดไว้ไหม ปลาร้าขวดบักใหญ่หนึ่งเบิ่งนี่ มันนอกเฮาขาดบ่ได้ที่สุดคือปลาร้าปลาร้าก็คือปลาแดก <laughs> ใส่เข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ1ช้อน ใส่2ช้อนค่ะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าเข้าไปเลยนะคะ2ช้อน โอเค ทีนี้เราก็ ใส่เห็ดลงไป บีบน้ำเห็ดออกหน่อยหนึ่ง ถ้าเราไม่บีบมันยังจะมีน้ำอยู่เนาะ เห็ดขาวค่ะเพื่อนๆ ใส่เห็ดขาวลงไป เห็ดขาวก็งามงามไหม อ่อนเห็ดเลยสวยอยู่ เห็ดขาวนี่ซื้อเพิ่นมาจะ20 บาท ใส่เห็ดขาวลงไป อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงหยังล่ะ แกงผักหวานใส่เห็ดจ้ะ นี่ ใส่ไปเลยนี่ผักหวาน ผักหวานสดๆ ถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะ ผักหวานสดๆค่ะ อันนี้ ผักคะใส่เป็นตอนยาวด้วยมื้อนี้ ตามด้วย ผักอีตู ผักคะผักอีตูแกงผักกินนี่ก็พอแล้วล่ะค่ะ กินหลายๆเฮายังอันนี้อยู่ โอเค เรียบร้อย ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วได้เพื่อนๆ สดน้ำฮ้อนๆโกรกๆมีแห้งหลายเด้อ เห็นบ่ หมู่เจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ แซ่บข่อยเนาะ แค่นี้ก็ โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ น่ากินไหมคะ เนาะ เดี๋ยวชิมเบิ่ง ชิมดูก่อน โอ้ย พอดีเลยค่ะ รสชาติโอเคมาก ว่ามันหยองเลยมันพอดีไหม โอ้ย เผ็ดกำลังดี พริกใช้ได้2ครั้ง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยเนาะ เฮา แค่นี้ก็พอแล้ว อยู่มันนอกเฮากินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วจ้า ไม่เน้นอะไรมากมาย ความบ้านๆของเฮาค่ะ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบสบายๆ สไตล์เจ๊ตัง ชีวิตบ้านนอกค่ะ อยู่แบบบ้านนอก กันแซ่บๆ หน้ายังบ่หายเพื่อนๆ หน้าเป็นผื่น โอ้ย แซ่บ อร่อยมากค่ะ มื้อนี้เฮาก็กินแค่นี้แหละ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มาเด้อ จ้ำนำกัน แมงวันก็มาดีแต่เด้อ มันมักปลาหมึก เผ็ด โอ้ย ฮ้อน มันยังร้อนอยู่ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผักคะ ผักขา เขาเรียกผักขา เนาะ แมงวันกับมาดีๆเนาะ มันมักปลาหมึกไหม นี่ คุยกับปลาหมึกเนี่ย แซ่บๆค่ะ สูตรนี้ต้องเอาปลาหมึกไปล้างซะก่อนเด้อค่ะ ต้องล้างก่อน บางทีเราไม่รู้ว่าเจ้าไหนเค็มไม่เค็มไง โอ้ นี่ค่ะ ผักขาค่ะเพื่อนๆ โอ้ แซ่บหลาย เห็ด นี่ก็เห็ด ฮ้อน แซ่บ กินข้าวแบบนี้แล้วมีแฮง ซดน้ำฮ้อนๆ แกงแบบบ้านเฮา หาหยังบ่ได้กับปลาหมึก ปลาแห้ง ปลาขี้โกะ แซ่บอีหลีเพื่อนๆ